ในบทนี้ เราจะพาท่านเข้าสู่ตอนที่ 5 ของพุทธชัยมงคลคาถา หรือพาหุงมหากา บทสวดสรรเสริญชัยชนะ 8 ประการ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และนี่คือ เรื่องราวแห่งชัยชนะบทที่ 5 ชัยชนะที่ไม่มีเสียงตะโกน ไม่ต้องมีการโต้ตอบ แต่เกิดขึ้นจากความสงบอันลึกที่สุด ตอนที่ชื่อว่า จิญจมาณวิกา ชัยชนะด้วยความสงบ โดยมีใจความในบทพระคาถาว่า
กัตตวานะ กัฏฐะมุทะรัง อิวะ คัพภินียา จิญจายะ ทุฏฐะวะจะนัง ชะยะกายะมัชเฌ สันเตนะ โสมะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ
ในกาลครั้งนั้น ที่กรุงสาวัตถี เมื่อพระพุทธเจ้าเจริญพระธรรมโปรดหมู่ชน จนมีผู้เลื่อมใสเพิ่มขึ้นทุกวัน เหล่าเดียรถีย์ผู้ริษยา จึงวางแผนร้ายเพื่อทำให้ผู้คนคลายศรัทธา พวกเขาใช้นางจิญจมาณวิกา หญิงสาวผู้มีรูปงาม แต่ใจถูกชักนำด้วยอวิชชา นางรับแผนการนั้นอย่างไม่ลังเล ในยามเย็น นางจะเดินสวนผู้คนเข้าไปในวัด ทำคล้ายมีธุระลับกับพระพุทธองค์ และในยามเช้าก็เดินออกมาจากวัดอย่างผู้เหน็ดเหนื่อย ให้คนทั้งหลายเข้าใจผิดว่า นางค้างคืนอยู่กับพระตถาคต หลายเดือนผ่านไป ข่าวลือเริ่มซึมเหมือนไฟไหม้ในหญ้าแห้ง แพร่เร็วและเจ็บร้าย จนวันที่ฝูงชนประชุมฟังธรรมกันแน่นขนาด นางก้าวเข้ามา ท่ามกลางแสงตะวันที่ทอดผ่านหมู่ไม้และสายตานับร้อย นางวางมือบนท้องของตน ซึ่งซ่อนไม้กลมๆไว้ภายใต้ผ้า แล้วประกาศขึ้นต่อหน้ามหาชน พระสมณโคดม ท่านทำให้ข้าพเจ้าตั้งครรภ์ แล้วจะไม่รับผิดชอบเลยหรือ เสียงซุบซิบ เสียงตกใจ เสียงดูหมิ่น ลอยขึ้นพร้อมกันดั่งพายุ แต่พระพุทธองค์ นิ่ง ดุจภูเขาที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงลม พระพักตร์สงบไม่มีแม้เงาแห่งความโกรธ และพระองค์ตรัสเบาๆว่า น้องหญิง ท่านและตถาคต ย่อมเป็นพยานในสิ่งที่ท่านกล่าวอยู่แล้ว คำตรัสสั้นๆ แต่วิบวับด้วยปัญญา ทำให้หัวใจของผู้ฟังหยุดนิ่ง ทันใดนั้นเอง สายที่มัดท่อนไม้ให้ดูเหมือนคัน ก็ขาดผึงต่อหน้าผู้คนทั้งเมือง ท่อนไม้ตกลงพื้นดังปัง ความจริงถูกเปิดเผย ดังก้องกว่าเสียงกล่าวหานับพันเท่า นางผู้ใส่ร้าย ยืนสั่น ขาแทบทรุด ต่อหน้าความสงบอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ พระพุทธเจ้า มิได้ตำหนิ มิได้กล่าวโทษ ทรงชนะด้วยโสมวิทย์ ชัยชนะด้วยความสงบ ที่ทำให้ความเท็จพังทลายด้วยตัวมันเอง นี่คือชัยชนะบทที่ 5 ชัยชนะที่ไม่ต้องออกแรง เพราะความจริงคือแสงที่สว่างในตัวของมันเอง ขออานุภาพแห่งชัยชนะนี้ จงเป็นมงคลแก่ท่านทั้งหลาย ชยมังคลานิ
ภูตัง ปัญญาปัจเจวชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยัมมังคลานิ